สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 7 เดือน 7 ปี 68 นะครับผม นะงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว ไม่มาเลยทุกคนไม่มีมาเลยนะผมไม่สองนะ ไม่เข้าสักหน่อยเลย มีแต่29ไปอยู่ฮานอยกาซาเนาะมาเริ่มกันใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับผม เลขวันหยุดไม่เข้าเลยเนาะทั้งเสาร์อาทิตย์นะ มาเอาใหม่นะครับผมนะหวยฮานอยนะครับ วันนี้มาแน่นอน6แน่นอน6แน่นอนวันนี้6นะครับก็จะมี61 62 64 6 0 6 3 6 7 6 9แล้วก็6 5เนาะไม่มีแต่68นะ68กับ66ตัวนี้นะครับก็จะมี64ตัวเน้น4หางนะครับก็จะมี61 62 64แล้วก็663นะครับผม3หน่วยวันนี้นะขอให้มี6มาแน่นอนวันนี้มาแน่นอนมี6มาแน่นอนไม่พลาดวันนี้รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกตินะปกติ 40% แล้วก็พิเศษมา 40% นี่แหละ2 ฮานอยนี่แหละมี6มาแน่นอนวันนี้ผมไม่พลาดนะวันนี้ เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยครับผมนะจบไปแล้วสำหรับ หวยฮานอยวันนี้วันที่7เนาะวันที่7เดือน7 3ฮานอยนะขอให้มี6มา ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ